Life Forward ตอนที่ 58 ปรับความคิดให้ชีวิตสมดุล เนื่องจากในทุกๆวันนี้นะครับ เราเผชิญกับเรื่องราวต่างๆ มากมายเข้ามาในความคิดหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ การงานปัญหาความขัดแย้งในทีม ในครอบครัว ความสัมพันธ์ การเงินเศรษฐกิจอะไรต่างๆ พอมีเรื่องให้คิดมากเข้านะครับ บางทีเราอาจจะคิดมากกังวล เครียดนอนไม่หลับ หรือบางทีอาจจะเป็นมุมตรงกันข้ามคือบางเรื่องเราไม่คิดไปเลย เราเทเราโยนทิ้งไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องกลับมาปรับความคิดให้สมดุลและอยู่ในความพอดีกับชีวิต เพราะฉะนั้นใน Life Idea จะชวนทุกคนนะครับ มาสำรวจด้วยกัน ข้อที่1ครับคือสังเกตความคิดที่มากหรือน้อยเกินไป ให้เราเขียนลองจดออกมาครับ ในเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยที่เราคิดเนี่ยเรื่องไหนเราคิดมาก เรื่องไหนเราคิดน้อย เช่น เรื่องการเปลี่ยนงานเนี่ยช่วงนี้อาจจะคิดกังวลมากเลย ไม่แน่ใจเลยว่าจะงานที่ทำอยู่จะมั่นคงดีไหมนะครับ เราก็เขียนออกมา หรือบางเรื่องที่เราอาจจะคิดน้อยเกินไป เช่น เรื่องการเก็บเงิน แผนการพัฒนาตัวเองนะครับแผนการเกษียณ หรืออะไรต่างๆที่เรามีแนวโน้มจะคิดน้อย เราก็เขียนออกมา เพราะการเขียนออกมาทำให้เรารู้ตัวนะครับ ข้อที่2คือกำหนดเป้าหมายของการคิด เวลาที่เราคิดฟุ้งซ่านมากๆเนี่ย เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะคิดให้มันออกไปในทางไหน ให้เรากำหนดเป็นเป้าหมายนะครับ เช่น กำหนดไปเลยว่าใน1สัปดาห์นี้ จะตัดสินใจแล้วว่าจะเปลี่ยนงานหรือไม่เปลี่ยนนะครับกำหนดเป้าหมายมาเลย แล้วกำหนดเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งคือการตั้งเวลานะครับในการคิด เช่น 8 โมงเช้าถึง 8 โมงครึ่งเราจะคิดแค่เรื่องงาน การเปลี่ยนงาน แผนงานของเราเท่านั้น หาข้อมูลวิเคราะห์อะไรต่างๆ ถ้าหลังจากเวลานี้แล้ว เราจะวางเรื่องนี้ลง เราจะไม่คิดเรื่องนี้แล้วนะครับ ข้อที่3ครับ คือ ปรับความคิดให้อยู่กับปัจจุบัน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะบางทีเรากำหนดความคิดไปแล้ว ความคิดเราก็จะวนเวียนอยู่ในหัว เวลาเราทำสิ่งต่างๆ กิจวัตรประจำวันทำงาน ใช้เวลากับครอบครัวอยู่กับเพื่อน ความคิดมันก็จะติดตัวเรามา สิ่งสำคัญคือเราต้องวางลงนะครับ ฝึกที่จะมีสติ หายใจเข้าลึกๆนะครับ รับรู้สิ่งที่เรามองเห็นได้ยินสัมผัสนะครับ อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับ เรากำลังทำอะไรให้เราโฟกัสนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับ Life Forward ข้างหน้า สวัสดีครับ